เฮลโลสวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่รวมทุกคนในแมปทั้งหมดนะครับ และวันนี้ผมจะมาหาเพื่อนเพื่อนของผมกันนะครับ และเพื่อนและตัวผม เป็นคนที่ทลายของ Roblox นี่นะครับ นี่แถวนี้เลย แล้วก็ลองเอาไปเสริมด้วย สีแดง สีแดง <laughs> มา ไปดูสีฟ้ากันเลย สีฟ้าก้า ผมจำชื่อได้ไปเลยเออ G G G O B ขีดสามหนึ่งนะครับ โอเค ไปกันเลย นี่ คนที่ โอ้โห คนเยอะ นี่สีฟ้า สีฟ้า เพื่อนได้กลับมาแล้วแล้วสีฟ้า ไปดูสีม่วงกันเลย เสียม่วง สีม่วงเอสโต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 มันเขียนยังไงนะ เอสโตเอสโตมันเขียนยังไงแล้วนะ อืมแป๊บนึงนะ เอสโตมันเขียนยังไงครับเอสโตมันเขียนยังไงโอเค นี่แหละเอสโตโอเคนะครับทุกคนต่อนะ โอเคนะครับทุกคนและเพื่อน นี่สีม่วง ไปดูสีม่วงกันเลย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะทำไมสีม่วงมันเปะๆเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ไม่จริง เป็นอีกแล้วทุกคน ทำไมไอ้ตัวมันมีหลายคนเนี่ย มันไม่ใช่คนนี้อ่ะ ผมไม่ได้คนเดียว ผมคนสีม่วงอ่ะ โอ้ มีบิกกี้เมาส์ตรงนู้นด้วย เฮ้ย เย้ บิกกี้เมาส์ บิกกี้เมาส์นายหน้าตาแปลกๆนะ บิกกี้เมาส์ โอเค ไปเบื่อโอเค ไปดูคน และคนเนี้ย ชื่อเหมือนผมเลย แค่มีทับแล้วก็เก้าเอง โอเค ก็คือสีม่วงอีกคน แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชุดแล้วนะ กลายเป็นสีเขียวแล้ว แต่ว่าคือแบบภาพแบบ โอ้โห พอดีมันรวมแล้วมันอยู่ไกลแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย นี่เป็นคนที่สีม่วงแล้วก็นำแล้วก็ใส่หน้าเกย์นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นสีเขียวแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายคลิปมาเก้าวันละ เออแต่ว่าเขาก็มีช่องนะ เดี๋ยวผมก็จำชื่อช่องไม่ได้ แต่ว่าผมก็ติดตามอยู่ โอ้โห โคตรแรงเลย คนที่เท่าไหร่เนี่ยแป๊บนึง ภาพคือแบบ เนี่ย เจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งสองศูนย์ หกหนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งสองสามสี่ ไหนผมลองบินไปดูดีกว่า มันจะไปไกลได้แค่ไหน แต่ว่ามีคนอย่างเยอะเลยอ่ะ เอ๊ะ ผมคิดอะไรออกแล้ว พิมพ์ชื่อช่องผมดีกว่า ชื่อช่องผมคือ E S E O นี่แหละ ชื่อช่องผม เอ้ย เอ้ยโย สวัสดี ชื่อช่องของฉันเอง ทำไมชื่อช่องของฉันมันเป็นคนที่แบบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไหนไปดูฝั่งนู้นสิ ทำไมหน้าตามันเหมือนกันเลยเนี่ย เฮ้ย ทำไมหน้าตามันเหมือนกันเลย แปลกๆนะเนี่ย โอเค โอ้โห มีไหมนี่ Roblox Roblox แบบเป็นตัวเล็ก ไม่ใช่ตัวใหญ่นะ เป็นคนที่เท่าไหร่ที่ตั้งชื่อว่า Roblox เอ้ยไม่ใช่ Roblox คนนี้ อันนี้มันตัว อาร์ ตัวเล็กนะเยอะ โอเค เดี๋ยวก่อน มาแค่นี้แหละ งั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปเลยก่อนที่จะจบคลิป งั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กับ Subscribe และบายบายด้วยนะ ว้ายจะตกแล้ว